จากรูปนี้มีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่อัน เชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยเจอปัญหาเชาวประมาณนี้นะครับ ปกติถ้ารูปแบบไม่ซับซ้อนมาก หลายคนก็จะลองนับดูตรงๆเลย ถูกไหมครับ ซึ่งการจะใช้วิธีการนับเพื่อหาคำตอบ มันก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ปัญหาก็คือ เวลาที่รูปทรงมันมีความซับซ้อนมากขึ้น การที่เราจะใช้การนับเพื่อหาจำนวนทั้งหมด มันก็จะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่าย อย่างในภาพทางซ้ายนี้ ผมขอเรียกมันว่า เป็นวิวัฒนาการขั้นที่สาม หรือเลเวลสามแล้วกัน เนื่องจากมันมีทั้งหมดสามชั้น ส่วนทางขวานี้ขอเรียกเป็นเลเวลห้า และคำถามก็คือ คุณบอกได้หรือไม่ว่าทางขวานี้มีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่อัน และหากคุณตอบได้ ลองนึกภาพว่าสมมุติเป็นเลเวลสิบ คุณจะยังใช้การนับอยู่หรือไม่ และจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการหาคำตอบ สิ่งที่เราจะมาขบคิดกันในวันนี้ก็คือ หากเจอโจทย์ในลักษณะนี้ เราควรจะวิเคราะห์อย่างไรให้เป็นระบบ เพื่อให้ได้วิธีการคำนวณที่ถูกต้อง และนำไปแก้ปัญหาที่มีความสลับซับซ้อนได้ การแก้ปัญหาลักษณะนี้ เราต้องรู้จักการมองหารูปแบบหรือ pattern ที่มีการเกิดซ้ำ และปัญหาในลักษณะนี้มันไม่ได้มีแค่เป็นปัญหาเชาวสำหรับฝึกสมองนะครับ ถ้าคุณทำงานในบางสายงาน คุณอาจจะต้องแก้ปัญหาที่อาศัย logic ในการคิดคล้ายๆกัน อย่างเช่น สมมุติคุณเขียนโปรแกรมหรือวางแผนทางวิศวกรรมต่างๆ คุณจะเจอข้อมูลที่มีการเติบโต เจอสิ่งที่มีการวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงที่เป็น pattern โดยใน pattern เหล่านี้มักจะมีสมการคณิตศาสตร์แฝงอยู่ เราสามารถอธิบายและคาดคะเนสิ่งที่จะเกิดได้ หากเราพบสมการที่ว่า ในกรณีที่โชคดีหน่อย เราอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงสักสองหรือสามขั้นขึ้นไป การวิเคราะห์ก็จะง่ายขึ้น แต่หากเราเห็นภาพเพียงแค่ภาพเดียวแล้วต้องวิเคราะห์แค่จากจุดนั้น มันก็สามารถวิเคราะห์หาสมการได้ เพียงแต่สมการดังกล่าวอาจจะใช้ไม่ได้ในอนาคต ตัวอย่างเช่น หากเราเห็นภาพนี้ภาพเดียว โดยรู้ว่าเป็นเลเวลสาม เราบอกได้หรือไม่ว่าเลเวลสี่จะเป็นแบบไหน ลองคิดดูนะครับ เลเวลหนึ่งและสอง มันไม่ได้เป็นไปได้แค่แบบเดียว มันอาจจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ก็ได้ โดยในแต่ละแบบก็จะนำไปสู่เลเวลสี่ที่ต่างกัน อธิบายนะครับ ในแบบแรกจะแยกเป็นสามส่วนในแนวตั้งเสมอ ชั้นในแนวนอนจะเพิ่มขึ้นตามเลเวล ในแบบที่สอง ชั้นในแนวนอนจะคงตัวที่สาม และเลเวลที่เพิ่มขึ้นจะทำให้มีการแยกตัวออกในแนวตั้ง และในแบบที่สาม ทุกเลเวลที่เพิ่มขึ้น ทั้งแนวนอนและแนวตั้งจะมีจำนวนเพิ่มขึ้น ถ้าจะคำนวณจำนวนสามเหลี่ยมของเลเวลสาม อันที่จริงเราจะมองแค่เลเวลสามก็ได้ครับ แต่ไหนๆก็จะวิเคราะห์สมการกันแล้ว ผมขอสมมุติว่าเป้าหมายของเราคือ นอกจากเลเวลสามนี้ เรายังต้องการทราบจำนวนสามเหลี่ยมในเลเวลห้า ซึ่งก็คือตัวนี้ต่อ นี่คือ pattern ของการวิวัฒนาการที่นำไปสู่เลเวลห้าที่เราสนใจได้ เราจะวิเคราะห์โดยอ้างอิงสามเลเวลนี้ ในการคำนวณคิดว่าเราควรจะเริ่มยังไงครับ บางคนอาจจะบอกว่าเริ่มจากนับช่องย่อยๆแต่ละช่องก่อน หมายความว่าแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะไปจุดที่ใดก็ตามในช่องสามคูณสามนี้ คุณจะได้สามเหลี่ยมอย่างน้อยหนึ่งตัว คือนับจากตัวนั้นไปจนถึงยอดของสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านบน นี่คือสามเหลี่ยมย่อยที่มีความกว้างเท่ากับหนึ่งคอลัมน์ ซึ่งจะมีจำนวนเท่ากับช่องทั้งหมดคือเก้าช่อง เมื่อนับสามเหลี่ยมแบบที่แคบที่สุดคือหนึ่งคอลัมน์เสร็จแล้ว ก็อาจจะนับตัวที่มีความกว้างเท่ากับสองคอลัมน์ต่อ แล้วก็ตามด้วยสามคอลัมน์ จากนั้นสุดท้ายก็นำมาบวกกัน ที่กล่าวมานี้เป็นวิธีที่บางคนใช้ครับ อันที่จริงผมจะบอกคุณว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านั้น ย้อนกลับมาตั้งต้นใหม่ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าหัวใจของการหาคำตอบก็คือการหา pattern ถ้าคุณมอง pattern ออก คุณจะตัดการคำนวณที่ไม่จำเป็นได้ pattern ไม่ได้มีเฉพาะเวลาวิวัฒนาการจากเลเวลหนึ่งไปสู่อีกเลเวลหนึ่ง แต่มันมีอยู่ด้วยภายในตัวเลเวล ภายในเลเวลคุณเห็นบางอย่างที่มีการเกิดซ้ำๆไหมครับ อย่างเช่นทางขวาสุดนี้ แถวบนสุดเราเห็นสามเหลี่ยมสามอันที่มาต่อกัน จากสามเหลี่ยมเล็กสามอันนี้ เรานับต่อไปได้ว่ามีสามเหลี่ยมได้ทั้งหมดกี่อัน ทีนี้ต่อลงมาแถวที่สอง เวลาที่เราจะคำนวณว่ามีสามเหลี่ยมกี่อัน เราทำยังไงครับ สามเหลี่ยมเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นฐาน และจากฐานลากขึ้นไปถึงจุดยอดจะได้สามเหลี่ยม นั่นหมายความว่าเวลาที่เราคำนวณสามเหลี่ยมบนแถวนี้ เราไม่ต้องคำนึงถึงเส้นนี้ก็ได้ ส่วนที่อยู่ด้านบนของเส้น เราก็ไม่ต้องไปคำนวณมันโดยเฉพาะ เพราะเราได้คำนวณไปในชั้นก่อนหน้านี้แล้ว และถ้านำเส้นนี้ออกไป เราก็จะพบว่ารูปร่างที่เหลือ มันเหมือนชั้นก่อนหน้านี้เลย ถัดลงมาอีกแถวก็ใช้วิธีการคิดแบบเดียวกัน จะเห็นว่ามันซ้ำกับแถวด้านบน ตอนนี้จึงสรุปได้ว่าการนับหรือคำนวณนั้นทำเพียงแค่ชั้นเดียวก็พอ จากนั้นก็คูณด้วยจำนวนชั้นที่มี เราก็จะได้จำนวนของสามเหลี่ยมทั้งหมด ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ ในแต่ละชั้นเนี่ยมันมีสามเหลี่ยมกี่อัน อย่างที่ว่านะครับ สามเหลี่ยมเนี่ยเราต้องการฐานหนึ่งอัน และเส้นแนวตั้งสองอัน เรามีเส้นแนวตั้งสี่อัน เส้นแรกไม่ว่าจะนำไปจับคู่กับเส้นไหน เราก็จะได้สามเหลี่ยม ดังนั้นมันมีสามเหลี่ยมได้ทั้งหมดสามอัน พอถัดจากเส้นแรกมาพิจารณาเส้นที่สอง เราจะไม่นำไปจับคู่กับเส้นแรกอีก เพราะเราได้จับคู่ไปแล้ว ดังนั้นจะมีอีกแค่สองเส้นที่เหลือ หรือพูดอีกอย่างก็คือสำหรับแต่ละเส้นที่พิจารณา เราจะจับคู่กับเส้นทางขวามือเท่านั้น เส้นที่สามจะจับคู่กับเส้นที่สี่ได้อีกแค่เส้นเดียว ดังนั้นแล้วสามเหลี่ยมจากแต่ละชั้นจะมีจำนวนสามบวกสองบวกหนึ่งสำหรับเลเวลสาม ถ้าอยู่ในสมการ นี่คือผลรวมของตัวเลข นับจากหนึ่งจนถึง n ซึ่งก็คือเลขของเลเวล และนี่ก็คือจำนวนของสามเหลี่ยมที่คำนวณได้จากสมการนี้ การคิดอีกแบบที่ได้ผลเหมือนกันก็คือ ให้มองว่าในแต่ละเลเวลจะมีจำนวนเส้นแนวตั้งเท่ากับ n บวกหนึ่ง เราต้องการจับคู่เส้นสองเส้นเพื่อสร้างสามเหลี่ยม ในทางคณิตศาสตร์ เราสามารถใช้การคำนวณ combination ได้ ซึ่งก็จะได้คำตอบที่เหมือนกัน เมื่อนำสมการไปใช้คำนวณในเลเวลห้า เราก็จะทราบว่ามีสามเหลี่ยมทั้งหมดจำนวน เจ็ดสิบห้า อัน ทีนี้เราจะลองดูกรณีที่ pattern การเปลี่ยนแปลงของเลเวลเป็นแบบอื่นบ้าง ในกรณีนี้จำนวนชั้นคงที่ที่สาม เราตั้งสามในสมการก่อนได้เลย ในแต่ละชั้นยังสามารถใช้การคำนวณแบบเดิม นี่คือจำนวนของสามเหลี่ยมที่เป็นคำตอบ ตัวอย่างสุดท้ายจำนวนแนวตั้งคงที่ที่สามมีแต่ชั้นที่เพิ่มขึ้น เราได้สมการและคำตอบดังนี้ และนี่ก็คือตัวอย่างของการแก้ปริศนาโดยการวิเคราะห์รูปแบบและการหาคำตอบด้วยคณิตศาสตร์ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ